สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ 21 เมษายนนะครับ เมื่อวานหายไปวันหนึ่งนะครับ เนื่องจากปวดฟันมากๆนะครับ แล้วก็ไม่สามารถอัดคลิปได้นะครับ แล้วก็ไม่สบายนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ วันนี้มาต่อครับ เมื่อวานก็เหมือนจะ ฟ้าเป็นใจนะฮะ ให้ตอนที่ผมไม่ได้ออกมาวิเคราะห์เนี่ย ราคาทองไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวมากนักนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตมาแก้ตัวนะครับ แล้วก็มาดูมุมมองวันนี้กันใหม่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับที่เป็นข่าวกันค่อนข้างร้อนนะครับ ก็คือในส่วนของวันอาทิตย์นี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ 23 นะครับ ก็ ที่ท่านเห็นอยู่ในจอตอนนี้ก็จะเป็น French Election Poll Tracker นะครับของ Financial Times นะครับ ก็คือตัวโพลของการเลือกตั้งฝรั่งเศสที่จะถึงนะครับ ก็นี้ก็เป็นโฉมหน้านะครับ ผู้ที่จะเข้ารับการเลือกตั้งนะครับ ก็เป็นการโหวตเสียงจากประชาชนหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับสองท่านนี้นะครับที่เป็นไฮไลท์นะครับ ก็คือนายมานูเอลมาครองนะครับ แล้วก็นางมารีเลอแปงนะครับ ชื่อเหมือนขนมเลยนะครับ มาการองกับเลอแปงนะครับ ก็จะน่าจะเป็น leader สุดๆนะครับในตอนนี้นะครับ ซึ่งถ้าดูจากกราฟเนี่ยนี้ก็จะเลื่อนมาดูกราฟนะครับ ใครเป็นผู้นำนะครับในตามความเห็นของโพลนะครับคำถามตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่า มากลองนะครับ ขออภัยนะครับ มาคองนะครับกับเลอแปงนะครับ ก็ ยังนำอยู่เป็นอันดับ 1 อันดับ 2 นะครับ ซึ่ง กลไกของการเลือกตั้งฝรั่งเศสนะครับ ก็คงจะง่ายๆนะครับ ก็คือ 5 ท่านนะครับ จะเหลือ 2 นะครับสำหรับรอบแรกนะครับ ก็เดาว่าถ้าไม่มีอะไร ผิดคาดนะครับ ไปจากโพลนะครับ หรือพลิกผันนะครับ ก็คงเป็นมาคองกับเลอแปง เข้าไปก่อนรอบแรกนะครับ แล้วก็รอบ run off หรือรอบ 2 รอบสุดท้ายนะครับ ก็จะไปจบที่ วันที่นะครับ รู้สึกจะมีบอกวันที่ไว้อยู่ตรงนี้นะครับ สักครู่นะครับ วันที่ 7 นั่นเองนะครับ รอบ run off วันที่ 7 พฤษภาคมก็จะรู้แล้วนะครับ ว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีนะครับ ก็อย่างไรก็ดีนะครับ ต่อให้ไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นนะครับ ยังไงต้องถ้าเกิดว่าเลอแปงได้ขึ้นมาเป็น และที่เขากลัวว่าจะมีการทำ Frexit หรือว่าการออกจาก ยูโรโซนของประเทศฝรั่งเศสเนี่ยก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าต้องผ่านการทำประชามติก่อนนะครับ ก็อันนั้นก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาทองอาจจะยังไม่ได้ผันผวนไปล่วงหน้ามากเท่าไหร่นักนะครับ นี่ก็เป็นแค่เป็น guideline นะครับ เป็น guideline เป็นจุดเริ่มต้นเฉยๆนะครับ โอเคครับ กลับมาที่กราฟของเรานะครับ ในส่วนของดาวโจนส์นะครับ เมื่อวานปิดบวกไปค่อนข้างเยอะมากนะครับ รู้สึกจะปิดบวกไปร่วม100กว่าจุดเลยนะครับ เหตุนะครับก็เกิดจากการที่มือขวาของทรัมป์นะครับ นายสตีเวนมานูชินนั่นเองนะครับ มานูชินที่เป็นรัฐมนตรีคลังของสหรัฐนะครับ ก็หงายไพ่ใบสำคัญขึ้นมานะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิรูปภาษีนะครับ ซึ่งก็เริ่มจะมาสอดคล้องกับมาตรการของทรัมป์นะครับ ที่พูดไว้ตอนช่วงหาเสียงเลือกตั้งนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าจะทำเร็วๆนี้แหละนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเร็วๆนี้คือช่วงไหนนะครับ แต่ว่าดูจากกราฟดาวโจนส์เนี่ยก็ยังคง sideway นะครับ แล้วก็มีการหลุดกลับไปกลับมานะครับ แล้วก็มีการ ตีตื้นกลับมาได้ในช่วงเมื่อวานนะครับ ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะครับ ยังไม่ได้มีแนวโน้มที่ชัดเจนมากขนาดนั้นนะครับ ในส่วนของค่าเงินดอลลาร์นะครับ เมื่อวานก็น่าจะทำ top form สุดนะครับ ในตระกูลค่าเงินแล้วก็รวมถึงทองคำด้วยนะครับ ก็น่าจะทำ top form ให้ผลตอบแทนดีสุดนะครับสำหรับค่าเงินดอลลาร์ก็มีการทุบลงมาก่อนในช่วงแรกแล้วก็ดันกลับขึ้นไปนะครับ ก็ถ้ายังมองภาพรวมของค่าเงินดอลลาร์ก็ยังอยู่ใน sideway down เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตนะครับ เพียงแค่เมื่อวานที่ปิดบวกขึ้นมาเนี่ยเป็นเพียงแค่ภาพรายวันนะครับ หรือเป็น snapshot ภาพสั้นๆเท่านั้นเองนะครับ แต่ภาพรวมภาพใหญ่ยังอยู่ใน sideway down นะครับ จนกว่าจะมีการเบรกขึ้นแรงๆ หรือว่าเบรกลงออกจากกรอบนี้แรงๆนะครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการ มองในส่วนค่าเงินดอลลาร์กันอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาค่าเงินบาทนะครับ ค่าเงินบาทเนี่ยค่อนข้างนะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างจะ sideway แล้วก็ทำกรอบอยู่แถวๆ 34.35 ถึง 34.45 นะครับ คือขึ้นมาแถว 45 นะครับ โซนตรงแถวบริเวณนี้เนี่ย แล้วยังไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะครับ มีแรงขายกดลงมานะครับ แต่พอตกกลับลงมาแถวแถว 25 หรือ 30 เนี่ยก็จะมีแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับ ก็เดาๆว่าน่าจะมีแรงพยุงนะครับจากแบงก์ชาติ เพราะว่าคาดว่านะครับแบงก์ชาติอาจจะ ไม่อยากให้ค่าเงินบาทแข็งค่าแบบว่ารวดเร็วเกินไปนะครับ ซึ่งจะส่งผล ต่อกลุ่ม sector ภาคการส่งออกค่อนข้างมากนะครับ จะทำให้ เกิดความผันผวนในเศรษฐกิจภาคจริงนะครับ หรือว่า real GDP ของบ้านเราเนี่ยอาจจะ ไปปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่แย่ลงนั่นเองนะครับ ในส่วนของทองคำนะครับ ทองคำเนี่ยจริงๆก็อย่างที่เรามองกันไว้นะครับ ติด downtrend line เส้นใหญ่นะครับ ดูกราฟรายสัปดาห์เนี่ยเราจะพบว่ายังไม่ผ่านดีนะครับ แถมมาสัปดาห์นี้ก็เป็นแท่งแดงซะด้วยนะครับ ก็คือมันจ่อเบรกมาอยู่ได้สักพักแล้ว แต่ก็ยังไม่ break downtrend line เส้นใหญ่เส้นสุดท้ายนี้ไปได้สักทีนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าภาพนี้นะครับ ภาพ downtrend เส้นนี้เนี่ยที่อยู่ในรายสัปดาห์นี้คือ downtrend ที่ใหญ่และน่าจะเป็นด่านสุดท้ายนะครับของภาพขาลง คือหมายความว่าถ้าผ่านเส้นนี้ไปได้เนี่ยเราจะหมดมุมมองภาพขาลง ตั้งแต่ปี 2011 ไปได้เลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ประวัติศาสตร์ทองคำที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาร่วมหลายปีมากเลยนะครับ ขึ้นเป็นตั้งแต่ปี 2000 ต้นๆเลยนะครับ แล้วก็ขึ้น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 มาจนถึงปี 2011 นะครับ เป็นร่วมหลายร้อยเหรียญนะครับ แล้วก็พีคสุดอยู่แถวๆ 1,900 เหรียญ แล้วก็ปรับตัวลงตั้งแต่ปี 2011 จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ปาเข้าไป 6-7 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะผ่าน trend line เส้นนี้ไปได้หรือไม่นะครับ เพราะถ้าผ่านแล้วไปได้จริงๆนะครับ ทองมีโอกาสที่จะไปได้ไกลมากกว่านี้ เพราะอย่างที่บอกนะครับ ก็คือหมดเส้น trend line ขาลงนะครับ ฟ้าเปิดนะครับ ก็อาจจะขึ้นไปได้อีกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วทีนี้ก็จะไปวัดกันเป็นเส้นแนวนอนนะเป็นเส้นแนวต้านแนวนอนนะครับอาจจะมีแถว 1,370 นะครับ อาจจะ แล้วก็โซนอื่นๆเนี่ยยังไม่ต้องพูดถึงนะครับ ยังเป็นอนาคตอันอีกยาวไกลนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ย ถ้าดูกราฟรายวันเนี่ยก็ ยังไม่ค่อยมี volume นะครับ ถ้า zoom in ก็มาเป็นภาพรายชั่วโมงไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ sideway ยึกยักมากๆเลยนะครับ เมื่อวานทั้งวันก็ไม่มีแรงซื้อไม่มีแรงขายเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับนักเก็งกำไรต่างประเทศแล้วกันนะครับ บ้านเราเนี่ยทองแท่งเนี่ยเล่นยากมากๆนะครับ เพราะว่าบาทก็จะเปลี่ยนแปลงตามกับราคาทองแท่งดู ราคาดอลลาร์แล้วก็ราคาทองคำโลกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทองแท่งบ้านเราเนี่ยเล่นยากมากนะครับ กินคำเล็กก็ไม่ได้กินคำใหญ่ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับก็พักหย่อน พักจิตใจกันก่อนนะครับ ก็ หลังจากวันพุธเนี่ยที่ผมแนะนำไปว่าซื้อตรงแถว 1280 แล้ว cut ตรงแถว 1275 นะครับ ก็ถ้าท่านใดที่มีการตั้งออเดอร์ไว้กับทางบริษัทอาจจะถูก cut loss ไปก่อนนะครับ เพราะว่า ทุบลงมาแล้วก็หลอกนะครับ สุดท้ายก็กลับขึ้นมานะครับ แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ cut loss นะครับ ก็ ถือว่า โชคดีนะครับ เพราะว่าที่ไม่ได้ cut loss นะครับ แต่ว่าก็ ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะครับ หลังจากนี้นะครับ คืนวันศุกร์นะครับ ชอบมีเซอร์ไพรส์นะครับ อาจจะเซอร์ไพรส์ก่อนผลการเลือกตั้งออกวันอาทิตย์นี้ หรือว่าจะไปเล่นกันสัปดาห์หน้านะครับ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ เรายังคงมองกรอบใหญ่ๆกันอยู่แถวแถว 1,280 จนถึง 1,295 นะครับ ซึ่งก็คือกรอบตรงนี้นะครับ แต่ถ้ากรอบตรงนี้นะครับ ยืนแถว ราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงมานะครับ หลุด 1,280 แล้วก็ ปรับฐานลึกลงไปถึง 1,272 ถึง 1,266 นะครับ เรามารอดูกันตรงโซน กล่องสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ว่าจะมีการปรับขึ้นไปได้หรือไม่นะครับ จะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาได้หรือไม่นะครับ ก็นี่ต้องจับตาดูกันนะครับ หรือถ้าราคานะครับเป็นอีก option หนึ่งคือขึ้นตามลูกศรสีน้ำเงิน สมมุติว่ายืนได้แล้วกันนะครับ แล้วก็ขึ้นไปสูงๆนะครับ ตรงนี้ แต่ตรงนี้เนี่ยก็ย้ำนะครับว่าถ้าจะซื้อตรงนี้ก็อาจจะต้องเสี่ยงนิดนึงนะครับ ก็ มันจะเป็นจุดที่หลุดโซน 1280 แต่ว่าเราก็มีแนวอ้างอิงใหม่ตรงแถว 1277 1278 นะครับ ก็ถ้าลุ้นเสี่ยงซื้อตรงนี้นะครับ ก็รอดูว่าจะขึ้นไปแถว 1290 ได้หรือไม่นะครับ แต่ถ้าไม่ซื้อนะครับ ถ้าอยู่เฉยๆนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำว่าอยู่เฉยๆก่อนช่วงนี้นะครับ รอขึ้นไป test แถว 1,290 ได้นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่ามีแรงขายตบลงมาไม่ผ่านเนี่ย ก็ ยังคงเล่นกันอยู่แถวแถวเส้น trend line ใหญ่ตรงเส้นแดงๆตรงนี้นะครับ ก็ สามารถเปิดสถานะขาย short ได้นั่นเองนะครับ ตรงแถวแถวโซน 90 ถึง 95 นั่นเองนะครับ แล้วก็มา ปิดทำกำไรกันตรงโซนล่างๆเลยนะครับ 1,280 นะครับ อันนี้ก็ มองเป็น 2 แนวนะครับ แนวรอย่อลงมาแล้วก็ซื้อกลับขึ้นไปนะครับ หรือว่าแนวที่เบรกตรงกรอบกล่องสีส้มตรงนี้ขึ้นมา สูงๆแล้วก็ไม่ผ่านตรงโซนข้างบนนี้แล้วก็เปิดขาย short นั่นเองตรงนี้ก็จะ safe กว่านะครับ safe กว่าการที่ action อะไรตอนนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นมุมมองสำหรับเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับไปจากการวิเคราะห์ในช่วงเช้านะครับจะมาเขียนลงใน LINE Official ของ InterGOLD ภาคบ่ายกันอีกทีนึงนะครับสวัสดีครับ